ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมช่างใหญ่ครับพี่
อืม
เหตุผลสั้น
ช่างใหญ่ตัดผมสวย ได้แบบเขาเรียกตรงปกอะ
ๆมันตรงปก
เออตรงปก
ทรงนี้ตรงปกใช่ไหม
ตรงปก อืม
แล้วไปตัดผมในห้างแล้ว เห็นพี่บ่นว่าเรื่องในเขาตัดในห้างแล้วเป็นไงบ้างเจอช่างใหม่หรือเปล่า
ไม่ใช่ช่างเก่าเลยเป็น
เจอช่างเก่า
ขั้นบันไดเลย
เป็นช่างคือตัดทรงนี้แล้วมันเป็นขั้นบันได
<chuckles> มันไม่เนียนอ่ะมันไม่เนียนมันต้อง
ก็แต่ มันไม่กลืน
กลืนเนียน
มันไม่เนียนมันไม่กลืนมันเห็นข้อเห็นขั้นอยู่
มันใช่ ใช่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 ประมาณนั้นแหละอ่า
พอตัดกับช่างใหญ่ไปขั้นน้อย
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ โอเค
<chuckles>
ตัดในห้างราคาเท่าไหร่
ฮะ300กว่า
300กว่า
เออ 350อุ้ยเป็นปีแล้วเนี่ยใส่หมวกตลอด
กี่ปีแล้วอ่ะ เป็นปีแล้วเหรอ อ๋อใส่หมวกตลอดเลยไม่กล้าปล่อยอายเขา
<chuckles>
<laughs> ก็ทรงเนี้ยนะครับเทคนิคที่ช่างใหญ่ตัดก็คือช่างใหญ่
อืม
ไม่ตัดตรงนะไม่ตัดตรงหมายความว่าช่างใหญ่จะตัดสไลด์
อืม
ตัด point cutting deep cutting ลึกๆนะครับเพื่อลดขั้นบันไดนะแล้วก็สไลด์แล้วก็ตรงไหนที่มัน เกิดขั้นบันไดนะครับเราก็จะ ลงเทคนิคด้วยการ พวก back scissor
อืม
deep cutting แล้วก็ slicing ลงไปนะ
อืม
ให้ผมมันกลืนนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคชั้นสูงซึ่ง คลิปเต็มช่างใหญ่ลงไปใน YouTube กำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีแล้วและก็แฟนเพจกำเนิดซาลอนด้วยนะเข้าไปดูนะครับถ้าเป็นเพจของกำเนิดซาลอนเพจ Facebook เนี่ยจะเป็น EP 1 2 3 4 จนกว่าจะจบอ่ะนะครับไม่ต้องบ่นนะชอบต่อว่าช่างใหญ่ให้ดูไม่จบ Facebook ให้ดูแค่7นาทีมั่ง9นาทีมั่งสมัยก่อนช่างใหญ่ลงได้ครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวนี้
อืม
มันต้องลงได้สั้นๆก็ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้นะเพราะว่ามันของฟรีอย่าไปซีเรียสมากนะครับ ดูหลายๆทรงเห็นไหมลูกค้าก็ไม่อยากเห็นหน้าเพราะฉะนั้นก็ ไปเทียบเคียงกับทรงอื่นๆที่ช่างใหญ่สอนแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณครับพี่ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับจุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกิน50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอย พหลโยธิน52แยก3นะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง5ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ ถ้าออกประตู 3 จะเป็นลงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับ ให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะ ยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัว